สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้ายายน้องพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านเฮานะคะของบ้านๆวิถีบ้านๆค่ะคะในการที่เพิ่นมาทำมาหากินในการลงเรือลงหยังกันค่ะหาอยู่หากินกันนะคะ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็พากันทำการ ทำการ คัดคัดกุ้งเพื่อส่งพ่อค้าค่ะซึ่งพ่อค้าเพิ่นก็มาค่ะเรือลำนั้นลำนี้เพิ่นก็เริ่มทยอยกันเข้ามานะคะเพื่อนๆจ๋าพูนทางพุ่นก็ก็เริ่มเริ่มมากันแล้วค่ะเริ่มเริ่มเข้ามาเข้ามาฟังมาหยังกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นเริ่มเข้ามากันแล้วค่ะค่ะ พุ่นน่ะเพิ่นก็ผู้ทางพุ่นเพิ่นก็เริ่มมากันนะคะเพิ่นเริ่ม เริ่มนำ กุ้งนำกุ้งนำปลาเข้ามานะคะเพิ่นก็ระยะเวลาส่ำนี้ค่ะเพิ่นก็ เริ่ม เอามาแล้วค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็เริ่มเข้ามาฟังค่ะเริ่มเข้ามาฟังซึ่งก็ยายน้องค่ะมานี่มาถ่ายทำอยู่ฝั่งน้ำนี่แหละค่ะฝั่งน้ำฝั่งน้ำเขื่อนนะกันมาเบิ่งไอ้วิถี ชาวบ้านเพิ่นวิถีบ้านๆน่ะที่เพิ่นได้มา หาอยู่หากินกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋านี่แหละค่ะคือชีวิตที่แท้จริงของชาวบ้านเฮานะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะยายน้องกับพาเพื่อนๆเอามาส่องเบิ่งนี่ค่ะคือวิถีชีวิต ของชาวบ้านเฮาค่ะค่ะเพิ่นก็เริ่มเริ่มกันแล้วค่ะเริ่มทยอยกันเข้ามาฟังนะคะ ค่ะผู้นั้นเขาฟังนั่นผู้นี้เขาฟังนี่นะคะ ค่ะเริ่มเขาฟังเขาหยังกันนะคะค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะค่ะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆกับยายน้องก็ที่ ได้มาส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะซึ่งพ่อค้าเพิ่นก็เริ่มเริ่มมามารับค่ะมามารับมารับเอากุ้งเอา ซิวกันในตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะขอโทษขออภัยนะคะค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะค่ะแต่น้องขอถ่ายทำนะคะเพื่อนๆจ้า ค่ะขอถ่ายให้เพื่อนๆให้ได้เบิ่งกันนะคะ ค่ะเพิ่นก็กำลังทยอยกันเข้ามาค่ะผู้นั้นผู้นี้เข้ามาเข้ามาในเข้ามาฟังค่ะเข้ามาฟังผู้นี้ก็มาผู้นั้นก็มานะคะค่ะค่ะยายน้องก็ซึ่งเสียงรถเพิ่นก็ไถอยู่ใกล้ๆนะคะเสียงรถไถ ค่ะเพิ่นไถเพื่อเพิ่นจะปลูกหอมนำแต่ฝั่งน้ำคือเก่าล่ะค่ะค่ะเพิ่นก็บ่อันนี้ค่ะคือการเพาะปลูกผู้ผู้เพิ่นเพาะปลูกหอมปลูกหยังนะคะค่ะนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า วิถีชาวบ้านเฮาค่ะเพิ่นก็ปลูกนั่นปลูกนี่แน่เนาะค่ะค่ะนำฝั่ง ไปคือเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดรอรอว่าน้ำมันจะขึ้นท่วมบ่ค่ะแต่ก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าน้ำมันขึ้นมาตรงนี้มันก็บ่ บ่ถึงกับว่าเยอะแยะถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่า มันน้ำที่ขึ้นมามันก็ มันมันบ่คือทุกปีนะคะทุกปีนะเพิ่นจะปลูกบ่ได้ขนาดนี้เพิ่นจะปลูกบ่ได้ถ้าหม้องที่เพิ่นไถอยู่เดี๋ยวนี้นะคะเพิ่นจะปลูกบ่ได้ค่ะ ทุกปีนะคะเพราะว่าน้ำมันมันขึ้นเยอะค่ะแต่ว่าปีนี้น้ำขึ้นขึ้นบ่เยอะนะคะขึ้นบ่เยอะถือว่าน้ำขึ้นบ่เยอะเพราะว่าถ้าน้ำขึ้นเยอะมันจะไปพุ้นไปถึงหน้าบ้านยายน้องพุ่นน่ะ อ่าเนี่ยก็ถือว่าน้ำมันขึ้นบ่เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะค่ะยายน้องก็พาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งมาการเบิ่ง เพิ่นเพิ่นเข้ามาเพิ่นเข้ามาฟังน้ำนะคะเพิ่นเข้ามาฟังน้ำแต่ละคนนะคะเพิ่นก็เริ่มทยอยกันเข้ามานะคะเพื่อนๆจ้าค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะคือวิถีชีวิตของบ้านๆเฮาอีหลีนะคะ ค่ะ วิถี กะมื้อนี้ก็ ก็ปลอดลมนะคะปลอดลมบ่ค่อยบ่ค่อยลม คลื่นน้ำก็เลยบ่แห้งนะคลื่นน้ำก็บ่แห้งนะคะค่ะซึ่งแต่ก่อนไอ้ก็ยายน้องก็สิย่างได้ก็สิย่างย่างไป ไปตรงตรงที่ ที่เรือเรือลำลำโน้นค่ะลำพุ่นลำพุ่นเรือลำพุ่นค่ะที่เพิ่นกำลังเก็บ กุ้งคัดกุ้งอยู่พุ่นค่ะลำลำพุ่นค่ะตรงนั้นมันตรงนั้นล่ะค่ะจะย่างย่างเป็นฝั่งได้ค่ะตอนนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ย่างบ่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันก็ขึ้นมามันก็ ก็น้ำมันก็ขึ้นคือว่าล่ะเนาะยามฝนเนาะค่ะเนาะฝนมันก็ตก ค่ะเพิ่นก็ ออกเป็นวิถีเป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีชาวบ้านเฮาอีหลีค่ะบ้านพื้นพื้น พื้นพื้นบ้านเฮาค่ะเพราะได้หาอยู่หากินกันนะคะเพื่อนๆจ้า ค่ะนี่แหละค่ะพาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งนะคะว่า มันเป็นจั่งใดนะคะ อืมเสียงรถเพิ่นก็ไถของเพิ่นนะคะเพิ่นก็ไถพูนอีกลำหนึ่งเพิ่นก็อยู่ทางพุ่นนะคะเพิ่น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 ก็คัดอยู่ทางนั้น ค่ะซึ่งเพิ่นคัดแล้วแล้วเพิ่นก็จะเอามานะคะค่ะพุ่นล่ะลำทางนั้นค่ะลำทางนั้น จ้ะ เพิ่นก็จะคัดคัดได้แล้วเพิ่นก็จะเอามาเอามาหาพ่อพ่อค้านี่แหละค่ะค่ะแต่ละมื้อแต่ละมื้อเพิ่นก็ผู้ที่บ่ได้อีหลีเพิ่นก็บ่บ่ขาดดอกค่ะมื้อละ สี่ร้อยห้าร้อยผู้เพิ่นได้จริงๆก็มื้อละพันนะคะเพิ่นก็ได้ของเพิ่น มื้อละพันคันมื้อใดเพิ่นได้เยอะๆจั่งเพิ่นไล่ปลาจั่งซี้เพิ่นไล่ปลา ค่ะยามเพิ่นไล่ปลายามเพิ่นอันนี้เพิ่นได้เยอะๆจั่งซี้เพิ่นก็ได้หลายค่ะแต่ละมื้อ เพราะว่าปลาตัวใหญ่เพิ่นเพิ่นก็ซื้อกันจั่งซื้อปลาปลาที่เพิ่นเอาขึ้นมาจากไอ้เขื่อนใหม่ๆจั่งซี้เพิ่นก็จั่งปลาปลานิลเนี่ยค่ะปลานิลเพิ่นก็ขาย กันกิโลละห้าสิบบาทค่ะกิโลละห้าสิบบาท ค่ะแต่ว่ากุ้งนี่เพิ่นเอาอยู่กับตรงนี้ก็คือ เพิ่นก็ซื้อในราคา เท่าใดล่ะยายน้องคือลืมแล้วคะเนี่ย ถามเพิ่นว่างั้นน่ะ ไอ้ร้อยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบถึง เอากุ้งเฮาเดี๋ยวนี้โลไอ้โลเท่าใดก็หือ อยู่อยู่กับนี่อยู่กับนี่ อยู่อยู่กับนี่ติสองร้อยแม่นบ่ อ๋อนี่เพิ่นเอาอยู่อยู่อยู่กับฟังอะจะสองร้อยซะค่ะเพราะยายน้องลืม ลืมลืมราคาเพิ่นก็เลยถามถามเพิ่นอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ตรงนี้อยู่ค่ะนั่นล่ะ อ่า <laughs> ก็นี่ล่ะเพิ่นสิว่าทางใดมันสิสิถูกสิแพงแต่ว่าทางนี้เพิ่นเพิ่นซื้อกันจั่งซี้ล่ะค่ะค่ะเพิ่นซื้อกันแบบนี้ ค่ะเพิ่นก็เอา ค่ะนี่ล่ะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งนั่นน่ะเพิ่นเพิ่นคัดเพิ่นคัดกุ้งสำหรับฝั่งทางนี้นะคะทางนั้นเพิ่นก็คัดกันอยู่นี่นี่ผู้เพิ่นเคยได้หลายเพิ่นก็คัดบ่แล้วง่ายค่ะ ค่ะพ่อค้าเพิ่นก็มาเล่นไม้นั่นนี่นี่ผู้เคยได้หลายนะคะนี่ ผู้เคยได้หลายเพิ่นก็คัดคัดตั้งแต่เพิ่นมาฮอดเพิ่นเด้น่ะค่ะผู้นี้ค่ะแต่ว่าผู้ผู้ผู้พุ่นผู้พุ่นน่ะเราก็สิได้บ่ค่อยหลายๆดอกเราสิได้มื้อละสามโลสี่โลค่ะอย่างหลายของเรานะคะคนผู้นั้นนะคะเราสิบ่ถึง บ่ถึงเก้าถึงสิบคือเพิ่นวันเถาะจ้า เนี่ยสำหรับคนสำหรับผู้นั้นค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ได้สอบถามเพิ่นเบิ่งแล้วนะคะค่ะ อืมเนาะนี่ล่ะค่ะคันคันเฮาบ่ลงมายามมื้อเช้าจังซี่ก็ยายน้องก็จะบ่เห็นวิถีของเพิ่นค่ะฟังทางพู้นน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าฟังทางพู้นเพิ่นก็ขึ้นฝั่งนั้นคือกันนะคะเพิ่นขึ้นทางนั้นก็ก็มีพ่อค้าไปรับทางนั้นคือกันนะคะ จ้านั่นล่ะ ก็ซึ่ง มื้อนี้ก็ ปลอดคลื่นค่ะปลอดคลื่น ปลอดคลื่นคลื่นน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋าปลอดคลื่นน้ำภาพเนี่ยมันมันชัดเจนบ่เนาะเพื่อนๆเอ้ย ค่ะเพราะว่ามันมันเป็นจั่งใดล่ะมันเป็นบ่สว่างบ่นี่ปานใดค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ ค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ได้มาถ่ายท่าพาเพื่อนๆหามาเบิ่งนะคะมาเบิ่งชีวิตบ้านๆของเพิ่นอันนี้ล่ะค่ะเพิ่นก็คัดเพิ่นก็คัดก็เลือกของเพิ่นจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ ค่ะซึ่งก็ทางหัวเขื่อนเพิ่นก็อยู่ทางพู้นพุ่นล่ะค่ะทางพู้นน่ะทางที่ยายน้องส่องให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะทางหัวเขื่อนนะคะเพิ่นสิอยู่ทางพู้นคนเอิ้นหัวเขื่อนอันนี้อันนี้บ่แม่นหางเด้อค่ะอันนี้คาง คางค่ะคางหางก็สิอยู่ด้านทาง พุ่นล่ะทางทิศทิศตะวันตกที่ยายน้องซอกไปพุ่นล่ะค่ะหางมันค่ะอันนี้เพิ่นเอิ้นคาง คางเขื่อนนะคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นคางเขื่อนนะคะค่ะค่ะ ส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะเป็นวิถีชาวบ้านเฮาจริงๆค่ะค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าซึ่งก็มาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็ขอกราบขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนๆเฮาทุกผู้ทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังแรงใจแก่ยายน้องสำหรับมื้อนี้ยายน้องก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะแล้วก็ขอสวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีจ้า